สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณแพทริกเป็นคนไทยไหม
คนไทยครับผม
อ๋อคนไทยโอเค
แนะนำตัวก่อน
สวัสดีครับชื่อแพทริกนะครับบุญญากรคุณวัฒนาการครับผมปีนี้33ครับ
อาชีพเหรอคะ
อาชีพเป็นนักมายากลครับ
เฮ้ย คุณดูเป็นพนักงานออฟฟิศ คุณเป็นนัก
เขาดังมากเขาดังมากเคยทำงานกับเขา
รู้จักกันได้ยังไงคู่นี้
พอดีผมไปทำเวิร์กช็อปที่เกาหลีครับแล้วก็เป็นเพื่อนของเพื่อนที่เคยเรียนด้วยกันที่อเมริกา ก็เลยแบบ รู้จักกันเราไปกินบาร์บีคิวเกาหลีอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ keep in touch มาตลอดเจอกันแค่แบบวันสองวันเองแล้วผมก็ต้องบินกลับไปที่อเมริกาคือจริงๆเนี่ยผมทำงานอยู่ที่อเมริกามาก่อน
สาวเกาหลีเป็นไงบ้าง
ดุครับ
หรอดุยังไง
ดุเข้าใจไหมดุ
<laughs> I said how's Korean girl น่ารักครับน่ารัก
เอาใหม่เลย
น่ารัก
ไม่เหมือนเดิม เป็นเหมือนแบบในซีรีส์มั้ยสาวเกาหลีแบบว่าที่แบบว่าโมโหแล้วก็ ซดน้ำยอน เนี่ยเป็นไหม
ใช่เลยครับตามซีรีส์เลยครับ
เป็นแบบนั้นเลย
แบบนั้นเลยครับผม แต่ก็น่ารักดีครับ
คุณ ชอบอะไรในตัวเขา
What do you like about me?
<laughs> Everything.
Everything.
ทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยอ่ะ
ตอนนี้ใช้ชีวิตกันยังไงฮะ
ก็ตอนนี้ก็คือผมย้ายกลับมาที่ไทยดีกว่า <coughs> มาอยู่กับพ่อแม่แล้วก็ให้เขาอะ ย้ายมาที่ไทยด้วยแล้วเราก็เพิ่งแต่งงานกันต้นปีนี้ครับผม
อ๋อเพิ่งแต่งงานกันไป
ดีใจด้วย
ก็เลย move มาที่อยู่เมืองไทยเลยอยู่ด้วยกัน
แต่คุณก็ดูเป็นแบบว่าเป็นโอป้านะเป็นแบบเป็นเหมือนเกาหลีอะ
ต่างกันยังไง Korean boy and Thai boy?
Thai boy more kind.
อ๋อ Korean not kind.
Oppa only exists in the drama, in the series.
โอป้าที่เราเห็นเนี่ยอยู่แค่ในซีรีส์
ในซีรีส์
ใช่ ใช่
คุณเป็นนักมายากลนี่วันนี้มีโชว์ไหมอ่ะ
เดี๋ยววันนี้เรามีโชว์จัดมาให้ทุกคนดูวันนี้นะครับผม
เพราะว่าลุคเขาดูไม่เหมือนเลยอยากดูจังเลย
โอเคเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูก่อนว่าไพ่เนี่ย แต่ละใบไม่ซ้ำกันนะครับ เก่งเลขไหมครับผม
ค่ะเก่งก็ได้
เก่งนะครับโอเคช่วยนับไพ่ผมหน่อยทีละใบอย่างนี้1 2เอาสัก10ใบครับทุกคนช่วยกันนับครับ3 4 5 6 7 8 9 10โอเค
แค่นี้ก็ต้องเก่งเลขเหรอฮะ
ครับผม มันเป็น skill ครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไม่ทราบว่ามีกระเป๋าหรืออะไร
มีกระเป๋าเสื้อ
ช่วยถืออันนี้แล้วก็สอดไว้ในกระเป๋าให้ผมหน่อย
ทั้งหมดเลยค่ะ
คุณเป้ครับผม ทำตามครับนับสัก10ใบไว้ในมือผมครับทุกคนช่วยกันนับครับผม
1 2 3 4 5 6 7
9 10อันนี้มีทั้งหมดกี่ใบครับผม
10 ใบ
มีกระเป๋าไหมครับ
สอดไว้ที่ดิฉันก็ได้ค่ะ
กำไว้ในมือก็ได้
ไม่ได้สอดในกระเป๋า
เขามีกระเป๋า
เอามือกุมไว้โอเคคราวนี้เรามีไพ่ทั้งหมด2กล่อง เราจะลองดูว่าเราสองคนเนี่ยเราสามารถ connect เชื่อมกันได้ไหมคราวนี้ผมมีไพ่ทั้งหมดเนี่ย ในกล่องแต่ละใบไม่ซ้ำกันคุณนุ้ยครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆกรีดไพ่มาอย่างนี้ตรงไหนก็ได้ครับช่วยบอกหยุดให้ผมหน่อย
ได้ฮะหยุดฮะ
ตรงนี้นะครับเลข3
ค่ะ
เลข3เลข3แปลว่า ผมจะทำวิธีการ ทำให้ไพ่3ใบเนี่ยหายไปจากในกระเป๋าของคุณกรณ์ เข้าไปอยู่ในมือของคุณเป้ โดยที่ไม่แตะเลยเชื่อไหมครับผม
ได้หรอ
ใบที่1รู้สึกหนาขึ้นไหมครับ ยังนะครับหนึ่งใบอาจจะบางไปหนึ่งใบอาจจะบางไปครับใบที่2ใบที่3ถ้าเกิด10ใบลบ3ใบเหลือเท่าไหร่7ลองนับให้ทุกคนดูครับ นับความลงมาครับทีละใบ1 2 3 4 5 6 7
เฮ้ย
ในกระเป๋าไม่มีอะไรซ่อนใช่ไหมครับถ้าเกิดเรามี7ใบเนี่ย รบกวนนับให้ผมหน่อยครับความลงมาทีละใบครับผม
13ใบ
นับความลงมาทีละใบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับ10ใบกลายเป็นนี้เป็นใบที่11 12 13ใบครับผมโอ้โห
เฮ้ย
โอเคปกติเคยเล่นลูกเต๋าไหมครับ
ตำรวจขอโทษนะฮะตำรวจจะล้อมเราไว้ฮะ เอาของมาแต่ละอย่าง
วันนี้นี่มีทั้งไพ่กับลูกเต๋าเอาลูกเต๋าเนี่ย ใส่เข้าไป ในถ้วย คราวนี้เราจะมีทั้งหมด3ลูกเต๋า ช่วยเอามือปิดข้างบนให้หน่อยครับแล้วก็ช่วยผมหน่อยครับเอามือปิดอย่างนี้เขย่า แล้วก็เขย่าเดี๋ยวผมนับถึง1 2 3นะครับคุณน้ำหวานคว่ำมาตรงนี้ แล้วก็คว่ำตรงนี้แล้วก็คุณเดียว ห้ามดูครับห้ามไม่ใครเห็นเลย1 2 3คว่ำลงครับ ปึ๊บปึ๊บ
สูง
โอเคไม่มีใครเห็นเลื่อนมาตรงนี้ เราจะสุ่มโทรหาคน เอาสัก008อะไรดีครับ
086
086ผมขอเลข2หลักครับ
69
69นะครับโอเค ขอ2เลขครับผม เลขอะไรก็ได้ครับ88นะครับ ตอนนี้เราต้องการอีก3ตัวแต่ให้ขอ1ตัวครับ1ตัว
9
9นะครับแล้วเลขสุดท้ายเพื่อเซ็นเซอร์ให้กดให้ผมหน่อยจะ2ตัวเลขไม่ต้องพูดนะครับ โอเคอันนี้ผมให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเดี๋ยวดูว่าเขาจะรับเดี๋ยวลองเปิด speaker ดู
ฮัลโหลฮัลโหลพี่เข้ามาในซอยได้เลยนะครับ
โทษนะครับอันนี้ผมชื่อแพทริกนะครับเป็นนักมายากลตอนนี้เรากำลังถ่ายรายการ Couple or Not คู่ไหนใช่เลยนะครับมีดีเจต้นหอมกับดีเจนุ้ยด้วยนะครับทุกคนทักทายนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอ1 นาทีได้ไหมครับผมขอถามแค่1คำถามครับผม
อ๋อได้ครับ
พี่ผมจะถามว่าตอนนี้รายการมันเกี่ยวกับตัวเลขครับ ผมจะถามว่าถ้าเกิดเลขที่ชอบในใจ ให้พี่ลองเลือกมาหนึ่งเลขระหว่าง1ถึง1,000 1ถึง1,000ครับ เอาเลขอะไรครับ
เลขอะไรก็ได้ใช่ไหม
ใช่ฮะ
เอาไม่เกิน1,000ครับผม
เอา556แล้วกัน
556อันนี้แน่ใจไหมครับ
ไม่แน่ใจเปลี่ยนได้ไหมครับ
เดี๋ยวนะ
ไม่มีเงินรางวัลให้นะฮะ
เปลี่ยนให้เปลี่ยนหนึ่งครั้งครับ เป็นเลขอะไรดีครับ
เอาไม่เอา56เอา565แล้วกันครับ
565นะครับผม โอเคครับ ผมขอบคุณมากนะครับ นี่ชื่ออะไรนะครับ
เอาแค่นี้เลยเหรอครับ
ครับครับแค่นี้ครับขอบคุณมากครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
เหมือนเขากำลังรอ Grab อยู่
งง เดี๋ยวลองดูกันเขาบอกว่าเลขที่เขาชอบคือ 565 ลูกเต๋า3ลูก
ฮะ
chance ที่มันจะ match กัน อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ
ต้องตามตรงนี้ไหมป่ะ
ลูกที่หนึ่ง
5
5 6 5ครับผม
เกินไป ติดต่องานคุณได้ที่ไหนยังไงคะเนี่ย
ก็ตามโซเชียล Facebook Instagram YouTube ก็ Patrick Kuhn ครับ @PatrickKuhn ใน Instagram
อ๋อวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่มาจอยในรายการเรานะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี